สวัสดีค่ะมื้อนี้พา เอฟ ซี มา ซุ่มมาแซว แสดงความดีใจกับ ผู้เป็นโศกเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยเขาจะมาสี่คนเขามันสิบ่ได้
เฮียนน้องกุ้งน้องก้อยนี่ล่ะจ้ะเฮียนแม่น้อยเฮานี่ล่ะ
บ้านเขานี่จนเขาได้เขารวยแต่ความมีตันสิได้บ่
เพิ่นเลี้ยงฉลอง
มาเด้อกินข้าว
โศกหมานหลาย
กินเราถึงเลขเด้อ
โอ้ยจะเป่าอะไรแล้วเนี่ย
เด้แม่เฮา
น้ำมูนี่หลายตะวันก็ได้ไป ให้เราไปห้วย แล้วบ่ตอน
แม่น้อยแม่ดวงนี่แม่
บ่ได้หลายดอกได้แสนกว่าบาท
เพิ่นน่ะอืมคักแน่เนาะมีแต่ผู้โศกมาเนาะจ้ะอยู่นี่เนาะ
อันนี้ก็บ่ได้หลาย
นี่ก็บ่ได้หลายดอกเงินเขาเงินเขาห้าแสนว่าซั่นครอบครัวอันเงินเขาห้าแสนครอบครัวสุขสันต์ว่าซั่น
ได้แสนห้า
แต่ว่า เอฟ ซี ว่าฝากถามข่าวนี่ล่ะนี่ล่ะ มาเด้อ เอฟ ซี เด้อมากินน้ำแม่น้อยเฮาเด้อเอิ้นเพิ่นแหน่ฝากถามแม่น้อยแม่น้อยแม่น้อยน้องก้อยน้องกุ้งมันยังว่าอยู่
ได้เบิดน้องก้อยได้หลาย
เด้อจ้ะ
มาเด้อจ้ามาเด้อมากินโต๊ะกินหมาน้ำกันแปดสอง
เด้ อ เพิ่นน่ะแม่เฮา มีแต่แนวแซ่บๆ
แปดสองอัน น้ำเบอร์คะแนน
น้ำเบอร์คะแนน
จ้า
เหล็กเหล็กน้ำคะแนนถูกนี่เราเป็นบันไดเราจะถูกเนาะ
โศกผู้มาน้ำกันเด้อจ้ะ เอฟ ซี มาเด้อมากินน้ำแม่เฮาเด้อนี่
รถจะหน้าเอ้ยรถจะหน้า
แม่เฮา
เฮ้ยลาบงัวแซ่บอร่อย เบิดบ่ได้เบิดบ่ได้หลาย
ลาบงัวหอยแครง
จ้า เลี้ยงฉลองให้ผู้เพิ่นโศกเพิ่นมาน
นั่นขับปุ่นอยู่บนมีบ่
แม่เขาปุ่นอยู่ทางอัดซื้อมา
งวดนั้นอันของแม่เฮานี่ก็ออกนี่ห้าเจ็ดนี่แม่พิมพ์ไปทายอยู่หังบ่ลง ห้าเจ็ดเต็มๆคือกันจ้ะ
งวดนี้งวดนี้นำอีก
จ้า
งวดนี้ร้านร้านอยู่เทั้งรถบอกอันสิบแปดแม่น้องเอ็มแม่อยู่เทั้งรถตู้แม่
บอก อืม งวดใหม่นี่บ่จ้ะงวดใหม่หรืองวด
ซื้อให้แน่สิบแปด งวดวังหนึ่งนี่แหละ
อืม
ผีบอกโหนคนบอกคืนเอาแปดสองรถสองแปดว่าสันได้
คุณอาขอบคุณอยู่ทางคุณแม่
ขึ้นแต้มเดียวเด้
ประกันได้หาพัน <laughs>
<laughs> ใครอยู่
คนเลยคารถ
จะลองเนาะจ้ะเนาะ
ยายเลย
ซุ่มแซวกัน
มาเสือเอาได้เจ้าเบียร์เนี่ย
เด้อมาเด้อมากินน้ำแม่เฮาพี่ล่ะ ซุ่มแซวจะร้องไห้ จะร้องไห้พุ่นน่ะย่างปลาหมึก แผนกกุ๊กเด้อจ้ะนี่ เอาเด้อ เอฟ ซี เด้อมากินน้ำ เฮียนน้องกุ้งน้องก้อยแม่น้อยเฮานี่ล่ะจ้ะพ่อโชคชัยนี่ล่ะจ้ะ นี่เด้ผู้หนึงกับผู้หมาน
มาอยู่
เกิดนะ อันนี้ก็ได้แสนหนึ่งเงินบ่แม่เฮา
ห่วย
อืมคักแน่เนาะ
เออ
บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่
โอ้ยตัวเดียวตรงๆเนาะบ่บ่ได้กลับเนาะแปดสอง
<laughs> คักแน่ก็ยังว่ามีแต่ผู้คักๆนี่ล่ะ
ต่อหายต่อหายก่อน
เด้อมากินน้ำแม่เฮาเด้อมื้อนี้ น้องก้อยน้องกุ้งสลองให้ว่าซั่นเงินเข้าห้าแสนกว่าจาก เอฟ ซี เอิ้นมาซุ่มแซวกันจ้ะ วันหน้าเฮาสิมีโศกน้ำเพิ่นนี่ล่ะตามต่อเด้อจ้ะเด้อ ข้างที่
ไปไปฟูบอกหอยแข็งอย่างนี้ยัง เอาเป็นยังระบาดนี้
เอานี้นะ
คือมาตกด่ะ
เอานี้ด้วย
นี่นี่นี่ลาลาบช่วยบักไงหนึ่งละไม่เบี้ยมหนิงด้วย
สิได้ลาบน้ำกันบัดนี้ละ อันนี้แม่เฮา
พี่พี่จานเด็ด
แม่เฮาคนสวยนี่ได้แสนหนึ่งคือกันว่าซั่นจ้ะ
พี่จานเด็ดจะไม่รู้พี่
ได้แสนหาพุ่น
อืม
บ้าน มีแต่คนโศกได้นี่มีแต่คนโศก
นี่จานเด็ด
จ้าอันนั้นแห่งจานเด็ดว่า
คนหมานเบิดเลยนี่
โบ้
ซั่น
ย
จ้าโอ้ยแสบแสบสุกๆน้ำกันเด้อจ้างวดสิมานี่เอาไม้เนาะแม่เฮาเนาะ
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวประเทศติ๊กต็อก
เด้ผู้เป็นโศกคนมานี่ผู้หนึงผู้นั้นคุณแม่เฮาเนาะ อันนี้อันนี้แม่น้องยิ้วเด้อนี่ยายน้องยิ้วเด้อจ้าเด้อนี่กับน้องแยมเฮา
ลงคลิปอันของอันลูกหลาน
ไว้เพิ่นก็ได้เลขน้ำเพิ่นนี่แหล้วแปดสองเนาะ
ถูกเลข
มันเป็นแสน
อีหล่า
ถูกเลขคือกันว่าซั่น
ถือเลขแล้ว
อ่ามัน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 เลยที
มันมา
จ้ะ ว่าสิมาแห้งสิมานจ้ะสิมานหลายกว่าเก่าบาน
ลงอันน้องยังก็น้องน้องแย้มบ่
ได้แล้วเนาะ
น้องแย้มน้องยิ้ว
ลอตเตอรี่ตั้งหาใบผุดลูกข่อย
เออ
พุ่นน่ะ
จังหวะ
สวย
เอ้
น้องแย้ม
ยมีแต่ผู้คักๆจ้ะ
น้องแย้มน้องแก้มบัวเพิ่นเป็นลูก
น้องแกมโบก็อยู่หั่น
แกมบัวก็ย้อนบ่แกมบัว
จ้ะ
สองแปดสอง
บ่เฮียแกมบัวก็ไม่ย้อนบ่
แกมโบก็อยู่น้ำมูนี่ล่ะน้ำคลิปนี่ล่ะ
อยู่น้ำกันเบิดนั่นล่ะคอยเลี้ยงน้อยก็สมือ
จ้ะ
แกมบัว
กินน้ำโค้งสี่แล้ว
ยังบ่มักสุกมักมี
เพราะมันไม่ใช่สีมันมักซุบกมี
กินเบียร์ได้บ่บัด
นี่แหละค่ะ
บัดนี้เย็นเทียนนี่บ่มักสุก
เอาเอาโอ้บ่ได้คือกัน
มาซุ่มมาแซวกันเนาะค่ะเนาะ ว่าสิมานี่ก็สิบหกธันวาคมหกสี่
อุ้ย
จะได้โศกได้หมาน้ำกันหลายๆอีกเนาะค่ะเนาะ
แย่ใส่ให้จังไง ไปอัน
เสียงอะไรวะเนี่ยแซ่บพี่ด้วย
มันเป็นแนวแซ่
พูน
แซ่บด้วย
บๆนัวๆ
ให้ยองพุ่น
ยังจามเท่ผม
มาให้ยอง
พี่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 
เอาเขาใส่กล่องเลยนะฝามอยู่หน่วยมันอยู่ใส่เนี่ย เอาวันมาได้อ้ายสิเมียเมื่อใดบัดนี้เป๊ะ
อ่าจะได้เฮ็ดงาน
อ๋อ
หายแปะ
นี่
จะได้เฮ็ดงานอยู่
จังจะจังค่อยสิอันโศกหมานเบิ่งเด้อนี่ เอฟ ซี เด้อกินลาบน้ำกันมื้อนี้ ถ้าผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศมีเพียรยามิโศกกันด้วยจ้ะ ถือบ่จ้ะ
บอกกันแล้วสองอันแปดสองกับอันสามเจ็ด
จ้า
สองโต
ถ้าแม่นเฮาไปบุญมื้อนั้นเนาะ
โตนะแห้งเลยล่ะ
ก็สิได้มาอันลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทาง
เต็มที่เลยของโตนะคะแม่นโตไปเมื่อนั้นแม่น
เนาะ พระอุทิศบ่บอกเฮาเด้
มานี่ย่ำย่ำแม่เอาบุญเฮียนจังสีเลขสิออกรถเลขรถเขาดีว่าสั่นเลยออกอีหลี ห้าแปด
นั่นล่ะ
มันแปด
เฮามองอยู่เขาว่าโอ้ย
เออ
เลขรถออกอีกแล้วห้าเจ็ดก็ออกห้าแปดก็ออก
มันไปเออมันไปออก
บุญหลายอยู่เด้อซั่นเนาะ
มันหวานมาย่ำใดมันสิออกรถตอนตอนตอนแม่เอาบุญเฮียนนี่เลขสิออกรถเขาเลยมันว่า
อืม จ้ะ
มันเลยไป
แล้วแม่นไอ้ก้อย ไอ้น้อง นี่ก็น้องสาว น้องสาวน้องก้อยมันบ่แม่เฮา
จ้า
ขออุทิศเด้อบาด
กินคันกินน้ำอันผมมามันนี่ถือเรียกว่าทุกคนนี่กันบ่ได้สิ
ได้โศกอีกเด้งว่าสิมานี่
ไปไหนเลยเด้
อันนี้ว่าได้ใส่สองใส่น้อยใส่สองมือฮะ แมวบานบักกัน
เอาสอง
แต่พอพอที่สิฟันท่งให้ได้มือนี่ได้ดีกีแล้ว
แม่นบ่
ได้ดีกีแล้ว
ป้าให้มันถูกเด้อ
ห่วย
นี่เด้อค่ะพระอุทิศเพิ่นให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เด้อเพิ่นว่าเพิ่นได้ตั้งแต่ต่องวดเพิ่นละเพิ่นว่า งวดนี้จังได๋ก็สิมักตัวนี้ล่ะ สิบ่เว้าหลายคำแล้วบาดนี้ บ่ล้วนเล่แล้วแล้วว่า มักก็ซื้อนำพระอุทิศเด้อค่ะบ่มักก็บ่เป็นหยังจ้าไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย งวดสิบหกธันวาคมนี่ ฟันธงให้ตัวนี่ล่ะว่าซั่น สองแปดหก แปดหกว่าซั่น ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยนี่เด้อจ้า อีกช่องหนึ่งก็ช่องพระอุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค มื้อนี้ก็พามากินเลี้ยงพามาฉลองซุ่มแซวให้เฮือนน้องกุ้งน้องก้อยเนาะเฮือนแม่น้อยพ่อโชคชัยนี่ล่ะจ้า เดี๋ยวก็ติดตามตัวเลขมาให้ดอกน้องก้อยว่าขอให้น้องก้อยขอไม่ดีๆก่อน ก็สิบอกแม่ป้าพ่อลุงดอกว่าซั่นมื้อนี้ก็สิเลี้ยงฉลองให้ก่อนเด้อเพิ่นว่า ฉลองความดีใจ เงินเข้าบ้านห้าแสนกว่าเพิ่นว่า เอฟ ซี บ่ถูกก็บ่เป็นหยังดอกจ้าบ่ต้องเสียใจดอกเลขน้องก็อยู่ทางหน้าหมดเนาะค่ะเนาะศูนย์เจ็ดเฮาเนาะ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสอง ห้าแปดเพิ่นว่า คันบ่จั่งซั้นก็สิเป็นของเฮานี่แหล้วคันแม่นออกศูนย์เจ็ดก็ถูกกันหมดช่องเลยล่ะเนาะค่ะเนาะ ค่ะงวดสิมานี่ขอให้มีโชคมีลาภนำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะให้อุดมสมบูรณ์หมดทุกคนจ้า ให้เป็นแนวทางไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อเลขก็ได้เนาะค่ะเนาะหาเฮาโชคเฮาลาภนำเพิ่นสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ